ผู้ชมรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ทำให้จอห์นนี่เดปพังมากที่สุดก็คือแอมเบอร์เฮิร์ดอดีตภรรยาของเขาครับทั้งคู่เนี่ยเริ่มต้นจากการพบรักกันในกองถ่าย The Rum Diary ปี สองพันสิบเอ็ด ครับก่อนที่จะแต่งงานกันในปี สองพันสิบห้า แต่หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยก็กลายเป็นฝันร้ายครับเพราะว่าจอห์นนี่เดปถูกแอมเบอร์กล่าวหาว่าใช้ความรุนแรงในครอบครัวจนชื่อเสียงของเขาเนี่ยเสียหายอย่างหนักและก็ถูกถอดถอนจากบทแจ็คสเปโร่ใน Pirates of the Caribbean และ Grindelwald จากเรื่อง Fantastic Beasts แต่เรื่องเนี่ยกลับพลิกครับในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อศาลตัดสินว่าแอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ยพูดเท็จและก็หมิ่นประมาทจอห์นนี่เดปเพราะความจริงแล้วเนี่ยไม่มีใครเป็นเหยื่อในเรื่องนี้ครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยทำร้ายร่างกายและก็จิตใจกันเองครับและแอมเบอร์เฮิร์ดก็ได้ไปเขียนเรื่องราวว่าโดนเดปมีทำร้ายและในข่าวช่วงนั้นเนี่ยก็เล่นเรื่องนี้ด้านเดียวจนทำให้ภาพลักษณ์ของจอห์นนี่เดปพังยับในสายตาคนทั่วโลกเขาก็เลยชนะคดีหมิ่นประมาทและกอบกู้ชื่อเสียงกลับคืนมาได้แม้ว่าจะไม่หมดก็ตามแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยจอห์นนี่เดปก็เคยกล่าวไว้ว่าสิ่งที่เสียไปแล้วไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมเพราะในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขารู้สึกพังมากที่สุดในชีวิต